ก็ มา ดูข้าวนะครับ ข้าวทุ่งนา ตรงนี้เมื่อก่อนเหลืองๆนะครับ เอาปุ๋ยมาใส่ เขียวขึ้นมานะครับ เขียวขึ้นมา ดูแล้ว เป็นที่น่าพอใจนะครับ เป็นที่น่าพอใจ เขียว แต่บริเวณนั้น ตรงนี้ นี่ รู้สึกว่าจะ ยังขาด ความสูงนะขาดความสูงอยู่ ส่วนตรงนั้นเขียวเห็นไหมความแตกต่างเลย แตกต่างนะครับตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้ก็พอใจ มัน ปลายฝนปลายเดือนแล้ว วันนี้ก็วันที่ 25ไหม25 ตุลา 25 ตุลาก็คงจะ ทำอะไรยากแล้ว อยากเอาปุ๋ย15 15 15มาใส่สูตรเสมอ มาใส่แล้วก็ เป็นห่วงว่าจะไม่มีผลอะไร เนี่ยตรงต้นประดู่ มองไปทางสระน้ำ ตรงต้นประดู่เลยตรงนี้ ก็ ดีครับปีนี้ ได้ มาระดับหนึ่ง มองภาพรวมนะครับกว้างไป กว้างยาวยาวไป ยาวไปก็ ดีนะครับ นี่ แปลงนี้น้ำขังอยู่ มีน้ำอยู่ เอามาดูแปลงนี้ น้ำรั่วซึมนะครับน้ำรั่วซึม ไม่รู้ยังไงหญ้าขึ้น กับข้าวนี่ก็ สูสีนะครับ50-50หรือเปล่า40-50 40-60แปลงนี้เอาใจเป็นพิเศษ แต่ก็ได้เป็นที่น่าพอใจ ถ้าทำได้ขนาดนี้แต่ละ รอบแต่ละปีนะครับก็ เต็มที่เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเดินต่อ ตรงนี้ งามเป็นพิเศษ ชอบตรงนี้ ต้นข้าวท่วมหญ้าเลย ก็ น้ำ พอประมาณนะครับเจาะแจ๊ะ ข้างต้นประดู่นี่ต้นนี้นะครับต้นประดู่ต้นนี้เลย ก็ สวย ตรงนี้เลยนะครับตรงยาวไปเนี่ย สวยงามกำลังออกรวงนะครับ ออกรวง เป็นปะปลาย ก็ หญ้ากับข้าวกำลัง สู้กันนะครับ สู้กัน ส่วนแปลงด้านหลังนี่โอ้ไม่ไหวเลยหญ้าเยอะไปหน่อย ระยะทางประมาณ เกือบ10 เมตรนะ 7-8 เมตรที่มีหญ้า ตรงนี้เห็นไหมครับเขียว เขียวงามเลย โอ้ตรงนี้ไม่ได้ถอนหญ้า ไม่ได้ถอนหญ้า ก็สวยนะครับตรงนี้ สวยงาม ยาวไปครับโอ้โห หญ้าอะไร ขนาดนี้ เอามาดูตรงที่ถอนหญ้าเมื่อวาน ตรงนี้ เขียวงามมาก นี่ถอนหญ้าออกเห็นไหมอยู่บนคันนาเนี่ย ถอนหญ้าออกโอ้โหต้นวัชพืชครับ นี่ล้มระเนระนาดเลย ล้มระเนระนาดเลยเนี่ยมาถอนหญ้าตรงนี้ออก นี่นะครับ ต้นไอ้ไมยราบนะ ถอนออกคิดว่า จะได้ดีก็เลย ลงไปถอนซะเลย ไม่รู้จะ ลูกผีลูกคนยังไง ลงไปถอน ให้มัน รู้แล้วรู้รอดนะก็ งามนะครับตรงนี้ บริเวณมุม เอา เป็นที่สบายใจขึ้นมาระดับหนึ่ง ที่ ลงแรงลง กายลงมือทำแล้วมันได้ผลมาอย่างนี้ เอา ข้างหน้าข้างหลัง ข้างหลังนี่เขียวงาม เขียวงามแล้วก็ กำลังออกรวงพอดี พอใจอยู่เหมือนกัน Happy New Year เลยครับแบบนี้ ขอบคุณเทวดาฟ้าดินเจ้าที่เจ้าทาง ที่ดูแล บุญคุณพ่อแม่ ปู่ย่าตายายที่ อบรมสั่งสอนเลี้ยง มานะครับ ได้ สร้างแรง บันดาลใจให้มา มีข้าวมีนามี อะไรอยู่กับเขาเนี่ยนะครับ เอาพบกันใหม่ครับคลิปต่อไป เดี๋ยวเดินต่ออีกสักพัก สวัสดีครับ ข้าว มาดูข้าวครับตอนเย็น เขียวแตกต่างเนี่ย ชอบตรงนี้มากเลยเนี่ยตรงนี้งามนะ จำไม่ได้ น่าจะใส่ปุ๋ยทีหลัง ปุ๋ยท็อปวันไหมเนี่ยวันนี้วันที่26 ตุลานะครับข้าวตรงนี้ ดูลำต้นสวยงามเหยียดตรง เป็นจุด ตรงเขียวแรงๆนะ สึกผิดสังเกต ตรงนี้ครับ ดูเหมาะสมชอบ งามครับงาม แปลงเนี้ยนะมาดูตรงเนี้ยงาม ตรงเขียวมากๆเนี่ยคืออะไร งงเลย เขียวสุดเลยเนี่ย เขียวอะไรวะเนี่ย ผิดธรรมชาติไปหรือเปล่า น้ำยังมีไหมเนี่ย แต่ริมขอบนี่มีนะครับเนี่ย ขอบนี่มี ขุ่นด้วยน้ำขุ่นด้วย งามครับตรงนี้ ใกล้ๆต้นประดู่นี่แหละ แต่ตรงนี้เขียวแบบใบ อ่อนย้วยเลยเขียวแบบ จะเป็นยังไงอะ โชว์ใบหรือโชว์อะไร ไม่เหมือนตัวตั้งตรงนะตั้งตรงเหมือนจะดี เอาดูไปเรื่อยๆครับ ดูไปเรื่อยๆเก็บเป็นข้อมูลนะครับข้อมูล ได้ ปรับปรุงปีถัดไป ปีต่อไปนะครับ ก็ ดูได้นะครับปีนี้พอดูได้ เกินเป้าที่ตั้งอยู่ ชัดเจนนะครับตรงนี้ข้างต้นประดู่เลย ข้างต้นประดู่นี่เขียวแบบ งาม มันมีปุ๋ยพวกใบไม้ ใบประดู่ ร่วงลง ตรงนี้เหลืองๆนี่น่าจะใส่ปุ๋ยทีหลัง ใส่ปุ๋ยทีหลังตอนนี้ หญ้าก็มีทำไงอะหญ้า ยังชนะ ไม่ได้ เอาโอเคครับ สวยงามเป็นที่น่าพอใจระดับหนึ่ง เก็บข้อมูลก่อน เผื่อปีถัดไปได้ทำได้ดีขึ้น สวัสดีครับ